เดี๋ยวไปเจอกันที่ ปากคลองตลาดกัน มันไม่ใช่ไก่กระเทียมค่ะคือไก่กระเทียมค่ะเรากำลังเดินไปสะพานพุทธกัน สวัสดีค่ะ เราเจอเพื่อนกันแล้ว2หน่วยเหลืออีก3หน่วย เดี๋ยวไปเจอกันที่ ปากคลองตลาดกัน สั่นสะเทือน เอ้ยวันนี้ไม่เยี่ยม พี่มาลิกเหมือนเทพเจ้าเลยอ่ะ คุณเล่น อันนี้เราเจอเพื่อนอีก
นึงนะคะ ขอใส่เสื้อก่อนนะคะ
4คนนะคะ นี่คนนี้ชื่อลูกปลาค่ะ คนนี้ชื่อเบตตี้ คนนี้ คนนี้ คนนี้ชื่อมาลิก คนที่แต่งตัวเหมือนโจรชื่อแม็กกี้ค่ะ
แต่ไม่กินก็ได้นะกิน ไม่ไทยสายไฟมันน่าเกลียด เหงื่อกูฉ่ำเลยดิ
งาช่ำ
จริง
อันนี้เพื่อนเพิ่งมาใหม่นะคะ
ไม่ได้มาใหม่ค่ะ ไม่ได้มาใหม่เนาะ
เพื่อนชื่อน้ำทิพย์ มาสายประมาณ 80 นาที
ไม่ได้สายค่ะ
เราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย เราก็จะไปหาข้าวกินนะคะทุกคน
เฮ้ยมาบงมาเบียดอะไรอ่ะเฮ้ยมันถ่ายได้ยังไง คือผมไม่อนุญาตไง คือแล้วคุณมาถ่าย
อ่ะงั้นขอถ่ายนะ
เออได้
เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบแบบยูทูบเบอร์จริงๆเลยอ่ะ
เราเป็นยูทูบเบอร์กันครับ
ใช่ครับ เราจะทำให้อาจารย์เกษมภูมิใจในตัวเราหิวข้าวค่ะ
อาจารย์เกษมต้องมาดูเราหิวข้าว เราไปหาข้าวกินก่อน ถ้าไม่มีเรา ก็จะกินอะไรที่เซเว่น
แล้วก็จะไม่ต้องกิน
กิน คือดูมาลิกเดินดิ ให้ดู วันดีมึงหิวข้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่หิวหรอไม่หิวแค่นั้นอะไร
มึงหิวข้าวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ไม่ได้หิวขนาดนั้น แต่ถ้าได้กินเร็วๆก็ดี
วายคุณป้าจะทานอะไรคะ
กินนูโดอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
อยากกินเม่นเหี่ยวเหมือนกัน หรือว่าเราจะไปกินที่มอ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวได้เนี่ยรีบถ่ายแล้วก็อดใจรอไปกินที่มอ
เอา จริงอะ ไป อันนี้เรากำลังจะเดินไปหาของกินกันนะคะ อยากกินข้าวแบบข้าวเป็นๆ
จัดใจ
ใช่ จริงๆปกติจะต้องถ่ายกับน้องอีกคนนะคะน้องขวัญแต่ว่า วันนี้ขอเป็นคลิปกับเพื่อนใหม่ละกัน พูดแบบนี้ เรียนจะเป็นแบบ กูไปที่ไหนกูก็เจอแต่คนแบบ บึ้นจริง โอเคเหมือนเราจะได้กลิ่นผัดกะเพราแล้ว เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูแล้วกันถ้าเราได้กินถ้าเราไม่ได้กินเราก็ไม่ลงหรอกคลิปเนี่ย อ้าวถึงแล้ว เรากำลังได้กินแล้วนะคะทุกคน เอาผัดกะเพรา3แล้วก็กระเทียม1แล้วก็น้ำแข็ง4ค่ะ
กระเทียมทั้งหมด4จาน กะเพรา3กะเพรา4กะเพรา5กะเพรา5จาน
ถ่ายดีแอค มันไม่ใช่ไก่กระเทียมค่ะคือไก่กระเทียม
กะเพราหมูกรอบที่กูแดกเมื่อวาน45 บาท
ว้าว ลองเทียบกับนิ้วก้อยเรา
เทียบกับหน้า
เทียบกับหน้าเราใหญ่กว่าหน้าเราอีกคน มึงสั่งเหรอ เออ มึงเยอะเลย
45 บาท
45 บาท เดี๋ยวกูจะนั่งจากเทเวศมากินที่นี่ทุกวันเลย คุณเด่น
เฮ้ยกูหา
กูน่าจะต้องรูดซิปลง เป็นไง ร้อนเอา เราไปกินก่อนดีกว่ารออาหารเพื่อนมา เดี๋ยวเราจะ
เราไปกินกันเลย
เดี๋ยวก็ยังพูดไม่จบเอา เดี๋ยวเราดูอาหารเพื่อนมาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปกินกัน
เย้
มันได้ไหม
เราต้องถ่ายมัน นั่งสิเรา แท็กเราด้วย
กะเพรา1กะเพรา3ไอ้นี่1 เรากินกันไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน คุณไหวไหมฮะ ลูกมาไหวไหมฮะ เขาบอกว่าเขาทำอร่อยมากนะคะแต่ว่า เราไม่ไหวกันเอง เราไปทำกิจกรรมอะไรต่อ เราไปทำกิจกรรมอะไรต่อเดี๋ยวเราจะไป
จะไปสะพาน
ยังเราต้องเดินเล่นก่อน
ก็เดินไปสะพานพุทธก็เดิน
สะพานพุทธตอนเที่ยงกันนะ
ใครจะคลอด
ทุกคนคะอร่อยมากค่ะ ทำให้ สาวสี่คนท้อง พูดเล่นพูดเล่นอร่อยมากอิ่มมาก ยังกินไม่หมดเลย ใช่ไหมถ้ากินหมดอ่ะ น่าจะใส่ตัวนี้ไม่ได้นะคะ กินหมดไหมคะ
ไม่หมดครับเหลืออยู่ครึ่งจาน
เชื่อ ชายฉกรรจ์กำลังกดตังค์นะคะ ได้ไปดูไหม นี่เรากำลังจะเดินมาดูท่าเรือกันนะคะ ให้มาลิกดำเนินรายการกับแม็ก
จับกล้องปุ๊บขำปั๊บเลยแล้วเขาจะให้เราทำอะไรอ่ะ
บอกให้เราดำเนินรายการ
ในรายการอะไรอ่ะ
ดำเนินรายการ
แล้วอยู่แค่ยกนิ้วโป้งกับโบกมือ
ทุกคน
อธิบาย
เราอยู่ที่ไหนทำอะไรตอนนี้
ตื่นเยอะ
สวัสดีค่ะเพื่อน
เราอยู่ที่ไหนไม่รู้
เออเราโดนลักพาตัว ช่วยด้วยที่นี่เรือเต็มไปหมด
คนลักพาตัวเรา
เฮ้ย เรือเต็มไปหมดเลยเราไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน
นี่แม่มึงเนี่ย อันนี้หน้ามึงเป็นอย่างนี้ป่ะเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ หน้ามึงเป็นอย่างนี้อะไรแล้ว
เต็มครับ โอ้ย โดนเต็มเลยไม่เห็นด้วย แล้วเป็นจัมโบ้เป็นจัมบ้าเลย
เพื่อนๆทำอะไรกันหรอ เฮ้ยกูก็เตี้ย
โอ้โห
มึงถ่ายอะไรเยอะอะ
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็จะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ เย็นมาก หน้าม้ากระเจิงเลย ใช่ไหม
กูไม่มีหน้าไม้ถ่าย
ใช่ไหม
เออเป็นเรื่องงั้น แล้วมันจ่อไม่ออกด้วย
มึงต้องการอะไรจากกูอะ
อุ้ยหยาบคายมากเลยนะคะ เนี่ยคันเนี้ย
อุ๊ยตาฉันเยอะหมดแล้วเนี่ย
คุยกับกล้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะแปะไอจีให้
ว่า ฉันง่วงนอนขึ้นตรงนี้นะคะ
คือตรงนี้ คือตรงนี้นะคะ ไอจีชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวไปหาก่อนแล้วแปะไอจีน้องน้ำทิพย์กับน้องเบตตี้ไว้ตรงหัว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อลูกปลาบอก
ไปสะพานพุทธค่ะ ไปเลยปึ้ง
ยังไม่โดนกล้องเลย อ่ะไม่ปิดอ่ะ
มีเพื่อนด้วยเหรอ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปสะพานพุทธกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆนะคะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
ไหน ตอนนี้เหมือนเราจะถึงแล้วนะคะ ไม่รู้สะพานพุทธเดียวกับทุกที่ทุกคนคิดหรือเปล่านะคะ โอ้ ใช่แหละเนาะ ใช่ใช่ไหม โหสุดยอดอะแดดอะ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ ที่ สะพานพุทธ รู้สึกยังไงฮะ ร้อนมาก ร้อนจริง ตอนนี้เวลากี่โมง ตอนนี้ประมาณเที่ยง สุดยอดอะพวกเราอะ ตอนนี้เป็นเวลา 11:40 น.สุดยอด เห็นไหม 11:44 4 นาที 41 นาที เดี๋ยวเราไปถ่ายงานกันก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน
ไปเดี๋ยวก็บาป
แต่เราจะกลับรถอะไร ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้องสมุดแห่งชาตินะคะ น้ำทิพย์มีความสุขค่ะ น้ำทิพย์ชอบอ่านหนังสือไหมคะ
ค่ะ หนูชอบอ่านหนังสือมากๆเลย
ฮัลโหล มึงก็ว่าหรือว่าอันนี้มันโซนเด็กวะ ไม่รู้นะคะ เขาให้ถอดรองเท้าด้วยเราก็เลยต้องถอด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอสมุดแห่งชาตินะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเป็นผู้ดำเนินการช่องนี้แทนคุณเกี้ยวนะคะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ก็ดูหน้าเราไปนะคะ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆก็หลับกันอยู่นะคะ แล้วก็มีมาริสมีเกี้ยวมีน้ำทิพย์ที่ยังไม่หลับนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็อัดคลิป ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะเจ้าของช่องนะคะเจ้าของช่องทำไมเราไม่หลับทำไมเราไม่หลับค่ะเจ้าของช่องก็มาแล้วนะหยิบหนังสืออะไรมาคะ วีเวอร์หาทางกลับบ้านค่ะ กลับบ้านไม่ถึงใช่สงสัยต้องนั่ง MRT แต่จริงๆเราก็จะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วเราง่วงมาก ปวดขาด้วย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปที่ไม่มีสาระของเรา
ไม่มีที่อะไรเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นเบื้องหลังนะคะของการถ่ายงานส่งอาจารย์
ครีเอทีฟ
วิชาครีเอทีฟนะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ หลังจากที่เราหายกันไป2 เดือน คลิปนี้ก็เผื่อคนที่เขาอยากดูหรือไม่อยากดูก็แล้วแต่ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้ายังมีเราอยู่ตรงนี้
คุณจำได้ไหม ก็อย่างนี้ว่า อันนี้ลง YouTube ใช่ไหม
ใส่
ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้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 ง กดไลค์
ใช่ค่ะ
กดแชร์ กด Subscribe
subscribe
ให้ช่องรัดเกี้ยวเกี้ยวรัดเก้า
รัดเที่ยวเที่ยวรัดเก้าด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้มาลงให้ หายคิดถึงละกัน บ๊ายบาย
ใครบ้าง
แม่กูดูคนหนึ่งละ บ๊ายบาย